สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับ รำพึงภาวนาบทสดุดีที่หนึ่งร้อยสามในวันนี้ก็เป็นคำภาวนาที่ออกมาจากชีวิตจิตใจของผู้ประพันธ์ในความสำนึก ในความ ระลึกว่าตนเองนั้น จะต้องนมัสการสรรเสริญพระเป็นเจ้านะครับคำสรรเสริญพระทัยดีของพระเจ้าในหัวข้อก็เป็นอย่างนั้นก็เป็นบทเพลง ส่วนหนึ่งซึ่ง ในสมัยโบราณโดยเฉพาะกษัตริย์ดาวิดก็ภาวนาบ่อยๆเหมือนกันในเวลาที่ท่านภาวนา จิตใจข้าพเจ้าเอ๋ยจงถวายพระพรแด่พระยาเวห์เถิด ส่วนลึกของข้าพเจ้าจงถวายพระพรแด่พระนามศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์จิตใจข้าพเจ้าเอ๋ยจงถวายพระพรแด่พระยาเวห์เถิด จงอย่าลืมพระคุณต่างๆที่พระองค์ประทานให้ พระองค์ประทานอภัยความผิดทั้งหลายของท่าน ทรงรักษาโรคภัยทั้งหมดของท่านทรงช่วยชีวิตท่านให้พ้นจากเหวลึก ประทานความรักมั่นคงและพระเมตตาเป็นดังมงกุฎแก่ท่าน พระองค์ประทานสิ่งดีๆอย่างเต็มเปี่ยมตลอดชีวิตของท่าน ทรงบันดาลให้ท่านเป็นหนุ่มอยู่เสมอเหมือนนกอินทรี พระยาเวห์ทรงปฏิบัติ ด้วยความเที่ยงธรรมประทานความยุติธรรมต่อทุกคนที่ถูกข่มเหง ทรงสำแดงให้โมเสสรู้ทางของพระองค์ ทรงสำแดงให้บรรดาบุตรของอิสราเอลเห็นพระราชกิจของพระองค์ พระยาเวห์ทรงพระกรุณาและทรงพระเมตตาสงสาร กริ้วช้า ทรงความรักมั่นคงอย่างเต็มเปี่ยม พระองค์ไม่ทรงกล่าวโทษเราตลอดไป ไม่ทรงเคืองแค้นเป็นเวลานาน พระองค์ ไม่ทรงปฏิบัติต่อเราตามที่บาปของเราสมควรได้รับ ไม่ทรงตอบแทนเราให้สะสมกับความผิดของเราท้องฟ้าสูงกว่าแผ่นดินเพียงใดความรักมั่นคงของพระองค์ ต่อผู้ยำเกรงพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เพียงนั้น ตะวันออกห่างไกลจากตะวันตกเท่าใดพระองค์ก็ทรงกันความผิดของเราออกไปห่างไกลจากเราเท่านั้น บิดาเมตตาสงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ก็ทรงสงสารเมตตาผู้ยำเกรงพระองค์ฉันนั้นเพราะพระองค์ทรงทราบว่าเราถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร ทรงระลึกได้ว่า เราเป็นเพียงฝุ่นดินวันเวลาของมนุษย์เป็นเหมือนต้นหญ้าเขารุ่งเรืองเหมือนดอกไม้ในทุ่งเมื่อลมพัดผ่านมาก็อันตรธานไป ไม่เหลือสิ่งใดให้เห็นอีกเลย แต่ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ต่อผู้ยำเกรงพระองค์นั้นดำรงอยู่ตลอดไปเป็นนิจ พระยุติธรรมของพระองค์ก็ดำรงอยู่ชั่วลูกหลาน ต่อผู้ที่ รักษาพันธสัญญาของพระองค์และระลึกถึงบทบัญญัติของพระองค์เพื่อปฏิบัติตามพระยาเวห์ทรงสถาปนาพระบัลลังก์ของพระองค์ไว้ในสวรรค์ อาณาจักร ของพระองค์แผ่ขยายไปทั่วจักรวาลทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระยาเวห์จงถวายพรแด่พระองค์เถิดท่านทั้งหลายผู้ทรงพลังเข้มแข็งและปฏิบัติตามพระวาจาพร้อมที่จะฟังเสียง พระบัญชาจงถวายพระพรแด่พระองค์เถิด พลโยธาทั้งหลายของพระยาเวห์ซึ่งเป็นผู้รับใช้และปฏิบัติตามพระประสงค์จงถวายพระพรแด่พระองค์เถิด ผลงานทั้งหลายของพระยาเวห์ในทุกสถานที่ซึ่งทรงปกครอง จงถวายพระพรแด่พระองค์เถิด จิตใจข้าพเจ้าเอ๋ยจงถวายพระพรแด่พระองค์แด่พระยาเวห์เถิด ครับเราจะเห็นทั้งตลอดเลยทั้งบทเลยในบทสดุดีบทนี้ก็ กล่าวถึงความรักกล่าวถึงสิ่งที่พระยาเวห์นั้นคือต่อพระเป็นเจ้านั้นได้ทรงกระทำได้ประทานได้ดูแลพวกเขา ดูแลพวกเขาให้ให้ มีความสุขให้สามารถเจริญชีวิตด้วยความ ชื่นชมยินดีแล้วก็ประทานทุกสิ่งทุกอย่างนั้น แล้วก็บอกว่า พวกเขา ทั้งหลายนั้นก็สมควรแล้วที่จะต้องนมัสการสรรเสริญพระเจ้า ใน ชีวิตประจำวันของเขาเองนะครับนี่ก็ เขาบอกว่าเป็นบทสดุดีที่กษัตริย์ดาวิดก็คงจะภาวนาอย่าลืมกษัตริย์ดาวิดก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่ องค์องค์หนึ่งนะครับก็ท่านก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจในพระเจ้าในพระยาเวห์และท่านก็รู้ว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็คือพระยาเวห์ได้ทรงประทานให้กับท่านใช่ไหมสำนึกเสียใจและก็สรรเสริญนมัสการ พระยาเวห์เสมอในชีวิตของท่านก็เป็นบทภาวนาที่ออกมาจากความรู้สึกจากความนึกคิด ของท่านด้วยสำหรับเราพี่น้องที่เราอยู่ในสมัยนี้ ถ้าเราหวนควรคิดไปถึงชีวิตของเราที่ผ่านมาอันแน่นอนเรามีความทุกข์มีความทุกข์ในเวลาเดียวกันก็มีความสุขมีความสำเร็จมีความล้มเหลวบ้างมีดีใจเสียใจตลอดมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราพิจารณาดีๆแล้วก็เป็นพระเป็นเจ้าเป็นสิ่งที่พระองค์ได้ดูแลรักษาเราเพราะนั้น เรามีหน้าที่มีหน้าที่ที่จะต้องนมัสการสรรเสริญพระองค์ในทุกๆวัน เมื่อเราเจริญชีวิตไปในแต่ละวัน จึงบอกว่าการเป็นคริสตชนนั้นก็คือการ มีชีวิตที่คิดถึงพระเจ้าเสมอๆแล้วก็กระทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ดังที่พระเจ้าสั่งที่พระองค์สอนนี่คือเรื่องราวที่เราต้องประพฤติปฏิบัติการนมัสการสรรเสริญไม่ใช่เพียงแค่ท่องบนบทสวดบทลำพึงเท่านั้นแต่ว่านมัสการสรรเสริญด้วยกิจการด้วยการกระทำความดีด้วยการพยายามที่จะช่วยเหลือดูแลเพื่อนพี่น้องในโลกนี้คือรักพระเป็นเจ้ารักเพื่อนพี่น้องนั่นเองนี่คือการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกิจการการถวายบูชานั่นคือถวายชีวิตมอบชีวิตของเราเพื่อพระองค์มีชีวิตของเราอยู่เพื่อเพื่อนพี่น้องนี่คือสิ่งสำคัญครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราเข้มแข็งและกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด